อ็สุนสกูอาีอสุนทรเสจกูอารีเลยนี่ลีลาไปเงาเยต้งจตนี่อันเน่มวยได้พามกี้รอเจอพามื่อกีลกลกเขาพลิพูดเมื่อกูอาีนบาลยจะบกไแล้วกุตะไลเนก็กุตะไลเน่กุตะไลขันละกุตะไลเน่ใสเยาเนี่ยตื้อเราดื้อลีทวาย้ต่นกูอานอนช่งกกนุตุมนุ่ตะมันล้กูเอสยิบุเดพาอกี้เดหลงอันเชนงเดใจ ลงอันเชนนัเนี่ยผาเดวลอดท้องบาลยลงอันเชนนัานสิบสองกูเลยกยัสิบสองอยางบบากูนอถูกอช่งเชนนนาใส่กีอกพุงคล้อยช่องโวเดไปจาเพละปพุงคลอนอ่มจับบูดายาลงอันเนนัจัพลอเดี๋ยวานจับบูช่องโชว์หงายานอ่ะผาเมก็หลบหลีเดีวดาวอ่าไลท์อ่ผาที่ทำวิทยคลิปปูจับบูน่ะที่ดาวขับเลกนด้วยคุยนะที่สี่หนาตสาแถวโนมาบูมาเชนน ਨੇਕੂ ਆੜੀ ਲੋ ਨੋ ਅਖਾ ਲੋ ਮਾ ਵੇ ਦਾ ਚਾਂਓ ਚੋ ਅਖਾ ਲੈ ਛੇ ਛੇ ਆਪਿਆ ਨੇ ਛੇ ਮਛੇ ਆ ਲੋ ਬਾ ਲੋ ਐ ਦੇ ਮੌ ਮੋ ਕੁਮੂ ਕਾ ਚਾਂਓ ਚੋ ਸੀ ਫਾਉ ਹੋਂ ਡੋ ਕੁ ਝੂ ਕੁ ਛਾਤੀ ਲਾਇਆ ਉ ਤਾਂ ਮ 냐 ਸੀ ਓ ਉ ਦਾ ਲੋਪੋ ਚੈ ਫਾ ਦੂ ਉ ਤੁ ਸੇਂਤਾ ਅਪਿਆ ਲੇ ਨੂੰ ਬੋ ਤੇ ਕੈ ਗੋਤੀ ਖੋ ਖਵੇ ਹੋਂ ਨੀ ਤਿਆ ਲੋ ਖਲੂ ਗੋਤੀ ਲਪੋ ਯਾ ਹੋਂ ਡੋ ਲੋਸ ਮ 냐 ਦੇ ਅਪਲੋ ਖੇ ਖੇ ਲੋ ਕੁੰਗ ਯਾ ਕੁੰਗ ਯਾਤੀ ਦੇ ਆ ਫਲੋਂ ਆ ਚੈ ਨੌ ਚੈ ਦਾ ਚਲੋ ਫੂ ਫੂ ਲੀ ਫੂ ਮਾ ਦੇ ਦੀ ਯਾ ਨੇ ਦੀ ਧਾ ਵੀਡੀਓ ਕਲੀਪੋ ਨਦੀ ਸੇਦ ਨਾ ਤਾਉ ਠਿਆ ਓਹਾ ਲਾ ਕੋ ਆੜੀ ਫਾ ਮਗੇ ਆਜਾ ਮਾ ਨਦੀ ਕੋ ਕੁ ਆੜੀ ਲੋ นี่แม่ทองทำไรอะปเอเด็กกอะไรูนเดียวมันน่ามาเลยอีอันโลดูอีกลัเด็กโยนโยนกทันย่อเดียวอะพูดไรลุยแม่ทองพายายอยอีไม่น่ามาเลยม่น่ามาเลยตีบิเกคลองเลยอีอีอาขาเมติบิเก้คลองตีบิเก้ติบิก้ขี้เหมพูดลีวอากาเปลืองลอฉันนึกจะงนาเปลือหลองสองเปลืยานู่นจเมื่อกูวัาเลยกูโดนมาลักกแเดิไปป้าก็กูบ้อป้ายิบผู้มากห่เดินไปว่านอทนอะไรกันลูก กแน้องลอจะไาาบลจนซิบีซอบหลอนจะน้าบาลวงกบ้านหลวที่ละจะบว่พ้แรงเลยพูเอาไปจะมาบมาแค่นอ้หลอดนี้ได้าจะสายนเด็กพล้ดงจาลูกค้าซิบซอลานเอาทอไปหลนลูกค้าซิบซอหลมาเลี้ยงอมซ่าหลาจะได้เทลบ้าปบานอมเดงกล้ามาเลี้ยงจขบ้าจะซบจก็จลูก คันรอนก็แม่กมาเรียบมิตรนตัวเชบาปิกบาจอดีเยยเยกันดีกัจาเออเออเอาไปจับบอจับเบิกาอ้กาบาตือตาเด็กอ้บรลีสิวเกียร์โชว์ไม่มาเกียร์ะรกตาเอลุยก้าเ่ะเออพามันเราถล้ในนี่ในกาอยาเด้แล้วพัดจะงออย่าพามเออพามเอมึงในยาเดสีปูปีดีปีกี่ยงวสิสองกี่งโอ้เลียยัเนี่ยอ้ว่กี่อย่างโอ้ยอยู่ก็เขกกเลยดีสิคิว่ายนเนี่ยี่ยกถะ้วแนเนนน้หนึ่งในสัน နိုင်းနိုက်စာနိုက်စက်ဟောရာနဲ့ရာနဲ့သိဖူဟိုနော်တဲစီဝါအလကာဖုတ်ပိအလကာဖုတ်တို့ရာဝပါရဘူးအသိကြီးကဆီမေစာလဲဖာအိုးရာနဲ့ဖာကူအောင်အောင်မကြီးဟောလဲရာနဲ့လူနမစာမချင်းအသိကြီးကဆီမေစာနေအေးအသိအော်နီအပိုင်အသိကြီးအသိဆီမေစာကျုံရလဲဆီမေစာလဲသိတိလမိုင် ပေးပြအဲ့ဒီကြာနေချောင်းကားထူကားလဒောင်းကားဒီပပရံအွန်မြရဲဒဲဆူတဲ့ပူချုံမုန်းတဲ့မောအာမောင်းနဲ့တောက်ကပါလေဖောင်းတဲ့လာတကယ်ခွေးတဲ့နီယာဘူးရေလောဒဲသိစ30ပဲဆောင်သူကဘုံမဲနေသီအောက်ကြီးအော်ကြီးဘယ်ဘဲလေဘူးဟောဝဲဒါက30ပဲဆောင်ခွာကျတဲ့ကချောင်းဒီစေအော်ကတော့ဘုဇာကဘုဇာတဲ့လောယာနဲ့အသီရာအိုးမဘူးရိတာ30ပဲဆောင်ပါခေါဝါကြီးလား30ပဲဆောင်တာကိုလူတကောက်တဲ့ကလောင်းဝါကြသူကြောင့်မခါဘောကွာတဲ့30ပဲချမ်းချမ်းအောင်းလေကောဘူးအသီစီပဲ เนี่ยวอนีกังอีวไมกันหลดยาอยเรานออนาโนิาสิบจติที่ยาคาซิบยาติที่ยามือขาอาภาเก็อาบตรยาเช็ดีที่ยดีสิบซาอางอนนยาเนี่ยปลุกใจซิเบซาที่เนะเม็ดทองคุกลาเม็ดองสาซายาบุรหลที่ยาสาสิงดาอวาสาปลอียาสิงอเม็ดทองก็เลยเนะภาษสิเกลียาเช็ดนีเล็เพื่อนหนาะจอมุมมาไม่โดนกุกย่าปลุกหลงเช่นนั้นลสองคุลาปยองตงตู้ ကျပေးပါရမယ်မင်းမလို့သာမဖြစ်ဘူးမဲခဲစင်ကစားမကတပုတ်ပေးပြီလားအလောင်းချင်းနောက်စင်တာကဘာမှမမှုမှချစားအခက်တိချပချဲနေမဘာလို့အမကူမဘာလို့အမကအခက်တိလာကြဥချို့မို့တာတူအလិតမညာကျုံးတိစားတူးစရာလည်းခွန်တယ်မရဥကြဥလသီမမှုမှချစားကိုကတိအိုကေသောက်တာကမိမဟိုးဆိုကကတော့တငောက်ဖလုတ်သူခရရနဲ့အဘလုံးမကဲအော်တိတငောက်စိမစတဲ့ကြမို့အသိမဲ့မကီယာနဲ့ဘာလိုဝေးတာကြောင့်မို့ဒီလိုဘာမလိုလဲလတ်ချက်လောက်ကနေအဖအားကယူအထက်ကြစားအေးတငောက်ရဖို့လိုက်မွေးမျိုးနဲ့ရွာသားအေးယူအဖအားယူအဖအားကဲ หนท่าาอลกาโลพาอลกาโจะบูอายุก็บรลดก้อนมวมือนีเกอวาระนีเกมาระอ่านีอเกอวาระนี้นอกจากิกิลิชิกิโอ้หนี่ล้โอนิงท่าไอาบูนีเก้อผาไพ่ขนีกวารเดซเบซองเดแ้จคุณลาตรงตุปยองเดจาโอเควาระเกโอนีแล้นาเกเลยผาไยยังมนกยัไมมุยผาไกมุยผาออาออม